สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมีนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวมีนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะนี่คือยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ขอให้ชาวมีน มีความสุขนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ มาดูกันนะคะ ว้าว โอเค <coughs> ชาวมีนคะ เรามองว่าชีวิตคู่ของคุณก่อนหน้านี้ดีดีกันมากๆ คุณเป็นคู่ที่ว่ามีการเริ่มต้นปลูกต้นรักกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีการวางอนาคตครอบครัวกันด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้คือมันมั่นคงมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่บังเอิญมันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะหนึ่งมันก็เลยต้องเกิดการ ห่างเหินนะคะ ขึ้นมาให้แล้วค่ะ เกิดมีเรื่องราวของความรักความ ความรักสามเศร้านะคะ คนอื่นเข้ามาแทรกกลางเลย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์คุณแบบว่า มัน เลิกรานะคะ เราต้องใช้คำว่าเลิกราจริงๆ แล้วด้วยว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ คืออะไร โอเคค่ะ คือตอนนี้ชาวมีนอะรู้สึกว่าตัวคุณอะ เริ่มจริงจังนะคะ ในการก้มหน้าก้มตาแล้วล่ะ หาเงินหาทองเพื่อตัวเองแล้วนะคะ คือไม่อยากจะสนใจเรื่องราวความผิดหวังในเรื่องของความรักแล้วทั้งทั้งที่หัวใจของคุณน่ะ คุณก็ยังคงรักเขานะคะ คงคิดว่าเขาก็คือคู่ของคุณนั่นแหละ แต่คุณต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้นเองในชีวิตของคุณ คุณบอกว่าฉันขอเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะ ขอเก็บเงินเก็บทองดีกว่าค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะ บางคนเห็นการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เป็นการหนีด้วยและเป็นการแบบว่าเดินทางไกลด้วยค่ะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ นี่คือบางคนที่ว่ามีเรื่องราวของการเดินทาง แต่ถ้าบางคนไม่ได้มีเรื่องราวของการเดินทางเนี่ย เราจะมองว่าเรื่องราวของคุณอ่ะมัน มันจบอะค่ะนะคะ มันจบมันมันมันจบกันจริงๆ เดี๋ยวมาดูค่ะ ของเขาบ้างนะคะ ว้าย เขาไม่เหลียวแลเลยอ่ะเขาไม่เหลียวแลเขาไม่แยแสเลยนะคะ เราคิดว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาอ่ะก็มีความรักความผูกพันอ่ะ มีความเป็นครอบครัวกันมาด้วยนะบางคู่ แล้วมันเกิดการจบกันมาแบบกระทันหันเลยแบบที่ชนิดที่ว่าตัวเขาเองก็เป็นฝ่าย จากคุณไปอะค่ะ การจากไปตรงนี้เป็นการจากไปแบบชนิดที่ว่ามันเร็วไหมเรามองว่าเร็วโดยที่คุณไม่คาดคิดแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ไม่คาดหวังมาว่ามันจะเป็นแบบนี้มาก่อนด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงโดยชนิดที่ว่ามัน มันเร็วมากมันปุบปับมากมัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหนึ่ง แย่ไหมเราก็มองว่าชาวมีนก็แย่เราก็มองว่าเขาก็แย่เช่นกันนะคะแต่เราเห็นว่าเขา เขาจบจากคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปละเขาก็ยังอยากที่ว่าตอนเนี้ยตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะคืออยากค้นพบหาความสุขความสำเร็จเข้าหาตัวเองแล้วค่ะนะคะนี่คือ แนวโน้มของเขาสิบห้าวันนี้เดี๋ยวมาดูนะคะคืออะไร อ๋อโอเคค่ะย้ำมาสองรอบคือเรื่องราวของคุณกับเขาคือเป็นการถูก เป็นการที่ว่ามันจบจริงๆ จบแบบว่าเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะว่า น่าจะเป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าคะที่เป็นบ่อเกิดเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มีพันธะแล้วด้วยอ่ะมีพันธะมี อะไรดีอ่ะมีพันธะ มีครอบครัวนะคะ แต่มันเป็นเรื่องราวของการสิ้นสุดจริงๆ โอเค ถ้าไม่ได้มีพันธะไม่ได้มีครอบครัวเรากลับกลายเป็นมองว่าคุณกับเขาก็เคยอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนมี บางคนถึงกับมีลูกด้วยกันแล้วด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามทีเถอะเรื่องราวตรงนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าเขาฟ้องมาเต็มๆเลยค่ะว่าคือหนึ่งเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยมันจบสิ้นจริงๆค่ะนะคะมันไม่สามารถไปต่อได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันมากเนื่องด้วยว่ามันมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาพัวพันมันไม่ได้ขึ้นมาว่าเป็นคนอื่นนะมันขึ้นมาว่าเป็นรักสามเศร้าเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจของชาวมีนบ้างจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูความในใจของชาวมีนนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายหนีปัญหาไปซะดื้อๆหนีแบบแบบหนีแบบไม่สนใจเลยทิ้งปัญหาไว้เลยอะค่ะนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าชาวมีน <coughs> อาการแบบว่าเหมือนโดนถูกบล็อกหรือเปล่าคะคุณ เหมือนคุณโดนถูกบล็อกอะหรือคุณไปบล็อกเขา แบบว่าไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไรตรงนี้แล้วอะค่ะในความสัมพันธ์รักสามเศร้าที่ว่ามันไม่โอเคสำหรับคุณเลยแล้วเราก็เห็นว่าคุณแอบโกรธด้วยนะเรื่องตรงนี้จะให้คุณหันกลับไปง้อเขาเนี่ยเรามองว่าคุณไม่ได้กลับไปง้อเขาแล้วคุณคิดไม่คิดจะง้อด้วยด้วยทิฐิด้วยศักดิ์ศรีของคุณแล้วนะคะคุณคิดว่าโอเคค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอิสระต่อกันละมันจบแล้วจริงๆแต่ใจของคุณนะคุณก็ยังคงมีคิดถึงเขาบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ โอเคค่ะใจของคุณยังคงมีคงแบบว่าเหมือนมันเหมือนกับว่าโอเคจบกันมาแต่ใจมันยังตัดไม่ลงเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นสภาวะความผูกพันกันมาก่อนละนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณมีใจให้เขาไปเต็มที่อ่ะโดยที่ว่า มอบหัวใจไปแบบว่าพร้อมที่จะอยู่กินกันแล้วอะค่ะนะคะแต่ทีนี้ว่ามันก็เลยทำมันก็เลยเป็นสไตล์แบบ ใจมันให้ไปแบบนั้นแล้วมันก็ลืมยากสักนิดนึงแล้วเราก็มองเห็นว่าชาวมีนคุณแอบส่องเขาด้วยนะคะทั้งทั้งที่ตัวคุณก็อยากจะหนีปัญหาหัวใจตรงนี้ไปแล้วอ่ะ แต่ด้วยความแบบว่าความผูกพันมันมีเยอะมากเกินมันก็เลยทำให้ รู้สึกว่าส่องหน่อยอยากรู้ข่าวคราวเขาหน่อยว่าเขาเป็นจะเป็นยังไงบ้างอะไรนู่นนี่นั่นประมาณนี้นะคะทั้งทั้งที่ว่าคุณรู้อยู่เต็มอกอะว่าเขาจะเป็นเขาเป็นฝ่ายเทคุณไปแบบไม่เหลียวแลเลยนะคะหรือเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวมีนที่เป็นผู้กระทำก็ได้นะต้องบอกนิดนึงนะคะ หนีไปซะดื้อๆจริงๆค่ะไม่เหลียวแลเลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีความสุขร่วมกันมาน่ะหรือแม้แต่ว่าเขาอาจจะไปมีคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นหรือมีคนอื่นมาก่อนนะคะเรื่องราวตรงนี้แต่จะแต่ชาวมีนคุณก็อยากจะบอกอะ ออกมาว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกกับเขาอะแต่ถ้าจะให้คุณกลับมาง้อเขาคุณบอกคุณไม่เอาค่ะคุณไม่ง้อแต่ขอแค่ว่าแค่อยากรู้ข่าวเขาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูว่าเขาคนนั้นของชาวมีนบ้างค่ะในในใจเขาจะสื่ออะไรให้ชาวมีนรับรู้นะคะ เราเห็นว่าทุกวันนี้ตัวเขาอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยพอละเพราะว่าเขาเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณมาก่อนหน้านี้ละหรือแม้แต่กระทั่งว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นฝ่ายประคับประคองหรือเปล่าคะให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะอืมมันมันไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งอ่ะแต่มันไม่เป็นผลนะคะมันรู้สึกว่าภาระเยอะเกิน ปัญหาก็เยอะเกินด้วยทำให้ทุกวันนี้ตัวเขาพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะ แล้วนิ่งในตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะนิ่งด้วยนะคะเขาไม่ได้สนใจใยดีเลยไม่ว่าจะมีใครเข้าหาก็ตามนะคะในเรื่องราวของความรักคือเขาไม่อยากอะไรแล้วอ่ะคือเขาอยากนิ่งที่สุดแล้วก็พอใจในสภาพความเป็นอยู่ของเขาคือพอใจโดยแบบ คือต้องมองว่าพอใจโดยแบบศิโรราบอ่ะโดยแบบโดยที่เขาไม่ได้เต็มใจเขาก็ต้องต้องน้อมรับมันนะคะนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าที่เขาว่าเขาไม่ไหวเขาก็เหนื่อยเช่นกันแล้วเขาก็ หยุดละพอละอะไรประมาณนี้ค่ะนิ่งที่สุดเท่าที่เขาจะนิ่งได้นะคะ นี่คือความในใจของเขาที่เขาอยากจะสื่อให้คุณรับรู้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาต้องทำอะไรได้แล้วตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือประเด็นเลยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเหตุการณ์เนี่ย คุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีอาจจะมีเรื่องราวของหนึ่ง ความคิดเห็นต่างด้วยการไม่ลงรอยกันด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่า มีปากเสียงกันแล้วก็ไม่ลงให้กันอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขานิ่งแล้วจริงๆค่ะ เบื่อจะมองว่าเบื่อหน่ายไหมก็มีอารมณ์เบื่อหน่ายด้วยผิดหวังกับรักสามเศร้าด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งว่าไม่ใช่ผิดหวังกับรักสามเศร้าเบื่อหน่ายเรื่องความรักที่ว่ามีการพัวพันกันสามคนน่ะทุกสิ่งทุกอย่างพอมีปากเสียงกันปุ๊บไม่ลงเอยกันปั๊บตกลงกันไม่รู้เรื่องคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องจบลงจบลงแบบชนิดที่ว่าเขาฟ้องมาว่ามัน มันเกินความคาดหมายสำหรับชาวมีนที่ว่าชาวมีนจะจะคิดว่ามันต้องต้องลงเอยแบบนี้นะคะมันมันจบแบบกระทันหันมากจริงๆค่ะ ด้วยความที่เขาหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องราวของเขาเองก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ไม่รู้จักพอนะคะต้องใช้คำว่าไม่รู้จักพอก็คือแจกจ่ายรักนั่นแหละมีการนอกใจมีการทำตัว เอ่อนอกลู่นอกทางนะคะนี่คือเรื่องราวในใจของเขาว่าเขาก็โอเคเขาพอใจกับตรงนี้แล้วเขารู้แล้วล่ะว่ามันจบ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มสิบห้าวันนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวมีนกับเขาค่ะ เรื่องราวอาจจะตรง กับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะเพราะว่านี่คือการเปิดดวงโดยรวมนะ โอเคค่ะแนวโน้มสิบห้าวันนี้ชาวมีนเหมือนกับว่าคุณรู้ตัวแล้วอะค่ะว่าโชคชะตาความรักของคุณอะ มันต้องหยุดตรงนี้จริงๆคุณต้องแบบว่าเหมือนกับว่าคุณต้องยอมปล่อยเขาไปเป็นอิสระในชีวิตของเขาที่ทางทางที่เขาจะเลือกอะนะคะแต่ด้วยความที่คุณยังคงแบบว่ามีคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่บ้างหรือแม้แต่ว่าบางห้วงบางอารมณ์เราเห็นว่าคุณอะก็เหมือนกับคุณเสียดายเวลาที่ทุ่มเทไปอะเสียดายเวลาเสียดายความรู้สึกด้วยนะคะ ว่ามันไม่น่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเลยในเมื่อทุ่มเททั้งทุ่มเทไปแล้วเนี่ยทำไมต้องมามีเรื่องของการปันใจด้วยมีเรื่องของการทำอะไรลับหลังหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีเรื่องอะไรที่ว่าเป็นความลับเรื่องมาปกต้องปกปิดกันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ตัวคุณอะเหมือนกับคุณก็เสียใจแล้วก็ คิดด้วยนะคะแต่ตอนนี้เราเห็นว่าสิบห้าวันนี้ชาวมีนเหมือนกับว่าคุณเริ่มมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองแล้วโดยเฉพาะเรื่องสถานะความเป็นอยู่ความมั่นคงของตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ พยายามก้มหน้าก้มตาเรามองว่าคุณก้มหน้าก้มตาหาเงินมากแล้วล่ะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงแบบว่าที่คุณอยากจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งอะค่ะเพื่อรองรับสถานะความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะในวันที่หนึ่งไม่มีเขาก็เป็นไปได้นะ เพราะเราเห็นว่าคุณต้องยอมปล่อยเขาออกไปโดยที่ว่าคุณผิดไหมผิดหวังไหมผิดหวังค่ะแล้วคุณก็เจ็บด้วยแต่คุณต้องจำยอมต้อง ต้องให้อิสระแก่กันน่ะนะคะโดยสภาวะในเรื่องของหัวใจคุณนิ่งแล้วค่ะคุณแบบว่าไม่อยากจะสนใจแล้วอะ พยายามไม่อยากจะรับรู้ที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะโดยใช้เรื่องของอ่าชีวิตประจำวันหมกเอ่อไม่ได้ว่าหมกมุ่นนะคะชีวิตประจำวันนะทำงานเยอะๆเพื่อให้ลืมเขาอะไรประมาณนี้เพื่อให้ไม่เพื่อให้คิดถึงเขาน้อยที่สุดนะคะอย่ามาดูว่า แนวโน้มของเขาบ้างจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มของคนรักของชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เรามองว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยค่ะแล้วเขาก็ไม่อยากจะรับทราบรับรู้จริงๆแต่เพียงแต่ว่า เขาไม่อยากรับรู้เห็นน่ะ แต่ในใจเขายังมีคิดถึงเราเชื่อว่าในใจเขายังคงมีคิดนะคะ คิดว่าเขาจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีตอนนี้ ใจเขาก็มูฟแล้วนะ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็เก็บคุณไว้ในใจเป็นครั้งหนึ่งเคยรักกันนะคะ เคยรักกันแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆมันก็เลยทำได้แต่เพียงว่า อาจจะมีแนวโน้ม ขอดูนะคะ โอเค มันก็เลยทำได้แต่เพียงว่านิ่งที่สุดเท่าที่เขาจะนิ่งได้แล้วเก็บคุณไว้ในใจเท่านั้นค่ะเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้เขาก็ไม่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 คาดคิดหรอกนะคะว่ามันจะเร็วขนาดนี้ด้วยในเรื่องของรักสามเศร้านะคะและเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอะคือ มันต้องจบอะนะแล้วอีกอย่างประเด็นเลยก็คือ เราเห็นว่า ใจของเขาอะมีคุณไหมเราก็เห็นว่าใจของเขาก็ยังมีคุณเป็นคนรักนะแต่มันเป็นรักสามเศร้าเท่านั้นเองมันเป็นรักแบบว่า เหมือนกับถ้าเขามีคนอื่นมาก่อนอะเหมือนอยู่ดีๆเขาก็อยู่ดีมารักคุณมามีใจให้คุณเรามองว่ามีใจด้วยเสน่หามากกว่านะคะเมื่อถ้าเป็นใจรักแท้รักจริงอะมันไม่ใช่แบบนี้ ขอดูหน่อยนะคะคืออะไร โอเคค่ะเขาบอกว่าเขาพยายามอดทนค่ะนะคะพยายามอดทนพยายามอดกลั้นพยายามแบบว่า ปล่อยวางที่สุดเท่าที่จะปล่อยวางได้ แล้วเขาก็คิดว่าโอเคในเมื่อลักษณะลักษณะคุณกับเขามันต้องพังกันแบบนี้แล้วจบกันแบบนี้แล้วเขาก็น้อมรับแล้วล่ะนิ่งที่สุดนะคะยอมทำใจยอมอยู่ตรงนี้แหละยอมอยู่แบบ ชนิดที่ว่าเขา มันเหมือนเขาจะปรงก็ไม่ปรงอ่ะจะบอกว่าเขารับสภาพดีกว่านะคะรับสภาพความเป็นไปแบบนี้แล้วล่ะค่ะ เก็บคุณไว้ในใจเท่านั้นเอง ครั้งหนึ่งเคยเห็นว่าหนึ่ง เหมือนกับคุณก็คือ ค่าทางใจของเขานะคะน่าจะมองว่าเป็นค่าทางใจซะมากกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ครั้งหนึ่งคุณก็เหมือนกับว่าเป็นโชคในชีวิตของเขาอะนะคะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากว่าทำได้แต่ นิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้แล้วก็เก็บคุณไว้ลึกๆสุดใจแล้วก็เขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาเขาก็น่าจะปล่อยมันปล่อยเออปล่อยมันเลยตามเลยไปนะคะไม่ได้หันมาคิดเคลียร์กันด้วยตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะแนวโน้มนะ ต่างคนก็เหมือนกับว่าต่างต้องนิ่งแล้วแล้วต่างคนก็ต่างต้องรู้แล้วอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสงบละมัน สงครามสงบแล้วจริงๆคือมันต้องปล่อยออกจากกันน่ะนะคะเดี๋ยวมาดูบทสรุปให้ว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นของชาวมีน เขาบอกว่าคุณ นิ่งอ่ะ คุณนิ่งใช้ความคิดทบทวนเยอะมากเลยค่ะใจหนึ่งคุณก็บอกแล้วอย่าง ใจหนึ่งคุณก็ยังอยากที่จะ รอคอยข่าวคราวเขาอยู่นะคะแต่ใจหนึ่งอ่ะคุณแบบว่า มันเหมือนกับว่าอยู่ในห้วงสภาวะที่คุณต้องใช้ความคิดเยอะมากๆเลยว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตดี แต่เราก็เห็นว่าประเด็นเลยก็คือคุณอยากจะหลุดพ้นน่ะอยากจะหลุดพ้นห้วง นิ่งตลอดขึ้นมาว่าคุณจะพยายามจะนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะคะแล้วเหมือนกับใจคุณอยากจะหลุดพ้นกับไอ้ ภาระหัวใจตรงนี้ออกไปแล้วอ่ะอยากดึงออกไปสักทีแล้วคือไม่ไหวแล้วค่ะถ้ายิ่งคิดต่อไปมันเหมือนว่าคุณก็ยิ่งคงเจ็บปวดอ่ะอยากจะหนีปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะแต่ใจอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาเคยเป็นคนที่คุณรักที่สุดแล้วเคยคนที่ เป็นของขวัญเราเรียกว่าเป็นของขวัญในชีวิตดีกว่านะคะว่าเคยเป็นคนรักแล้วก็ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาอ่ะแต่มันไม่ไปต่อไม่ได้อ่ะ ความสัมพันธ์คือมันหยุดหยุดนิ่งมันไม่ไปต่อเลยค่ะแล้วเราก็เห็นว่าคุณรอวันเวลาเท่านั้นเองนะคะที่คุณจะหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นจากเขาจริงๆโดยที่ไม่อยากจะรู้สึกรู้สาอะไรเลยนะคะแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มอยู่ได้โดยตามลำพังแล้วแล้วก็คิดว่าการอยู่ได้ของคุณตรงนี้เนี่ยมันเป็นการอยู่แบบ เช่นกันค่ะอยู่แบบยอมรับอะยอมรับสภาพนะคะว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดขอเพียงแต่ว่าหลุดพ้นเท่านั้นเอง เครียดวิตกกังวลมากๆอะค่ะคุณคุณยังคงคิดถึงเขาอะ พอคิดถึงแล้วมันก็ยิ่งไม่หลุดพอยิ่งไม่หลุดคุณก็มันเหมือนกับคุณกลับกลายเป็นว่าดึงพลังงานดึงพลังงาน ความเศร้าหมองความทุกข์เก็บไว้ในใจอะ มันก็เลยดูยากสักนิดนึงนะคะเขาบอกว่ามันดูยากสักนิดที่คุณกว่าจะหลุดพ้นได้อะเพราะตราบใดที่คุณยังคงคิดถึงเขาตรงนี้ โอเคนะนี่คือ เรื่องราวของ คนที่มีประเด็นชาวมีนนะคะเดี๋ยวมาดูบ้างค่ะว่า คนโสดของชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้วงอารมณ์ของชาวมีนเรารับรู้ได้เลยนะว่าคุณแบบว่า มันเหมือนว่าคุณ คุณเบื่อหน่ายโลกแล้วด้วยนะ พยายามแต่อย่างน้อยก็ดีเหมือนกันตรงที่ว่าอย่างน้อยก็มีส่วนดีตรงที่ว่าคุณยังมีงานที่คุณทำอ่ะเพื่อให้ได้ลืมเขานะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนโสดบ้างดีกว่าค่ะ ว้าวคนโสดจริงจังกับงานมากเลยค่ะนะคะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆเลยตรงนี้คืออารมณ์ของคนโสด เหมือนกับงานงานของคุณกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะ หล่นลงมาก็เอาแต่ใจของคุณนะคะนะคะเขาบอกว่าใจของคุณยังคงมีเขาเรียกว่าอะไรคะยังคงมีความผูกพันเรื่องราวในอดีตแล้วก็ยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่าคนในอดีตของคุณน่ะเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีค่ามีเขาเรียกว่าอะไร มีค่าทางใจสำหรับคุณมาก อันนี้ก็คือประเด็นที่ว่าทำไมคุณยังต้องคิดถึงเขา ขอดูหน่อยค่ะ คุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าสิ่งที่คุณรอหรือสิ่งที่คุณคิดถึงเขาอะอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะแต่เราเห็นว่าคุณก็ยังคงคิดถึงแต่ความคิดถึงของคุณตรงนี้มันเหมือนว่าคุณ คุณขอพักใจก่อนคุณขอพักใจขอทำงานขอเก็บเงินขอให้ชีวิตการงานการเงินคุณอะ อืมมันเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จนะคะเพื่อรองรับตัวเองด้วยเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตัวเองปรารถนามันจะเป็นจริงไหมสิ่งที่จะว่าจะรอคอยเขาเนี่ยมันจะมีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมนะคะเพราะเราเห็นว่าคุณก็ยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตต่างๆนานา ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าของชาวมีนนะตัวคุณน่ะ อืมมันเหมือนกับว่าคุณทุกอย่างอ่ะคุณพร้อมแล้วนะคนโสดคุณพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องราวของสภาวะจิตใจเหมือนแบบว่าคุณก็ยังคงคิดถึงคนเก่าอยู่แล้วคุณก็ เหมือนกับคุณรอคอยในสิ่งที่มัน มันเกินคาดหวังมันไม่สามารถ ต่อให้มันสามารถเป็นจริงไอ้ความสามารถเป็นจริงเนี้ยตรงเนี้ยมันมันเหมือนกับว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยอะค่ะนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเอง เหมือนกับ ก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานอะ เพื่อเอางานมาบังหน้าด้วยหนึ่งหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าไม่ใช่เอางานมาบังหน้าคุณเพื่อทำงานเพื่อให้ลบเลือนลบเลือนเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวในอดีตมันเป็นเรื่องราวที่หนึ่งคุณกับเขามันมันเหมือนกับมันไปต่อยากมันสิ้นสุดการไปต่อค่ะมันปัญหามันคาราคาซังแล้วก็ไม่ได้เคยมาหันมาแก้แก้ไขอะไรใดๆเลยทั้งทั้งที่เราเชื่อว่าคุณกับเขาเคยมีความสุขร่วมกันเคยมีความพร้อมร่วมกันนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันห่างเหินอะนี่คือเรื่องราวในอดีตของคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องราวปัจจุบันนี้ที่คุณเป็นอยู่นะคะว่าคุณจริงจังในเรื่องหน้าที่การงานละ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ดูสิคะว่าจะมีใครเข้ามาใหม่บ้างไหม คุณคิดถึงเรื่องราวในอดีต แล้วคุณก็ยังคงไม่ลืมด้วยทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่าว่าเรื่องราวในอดีตอ่ะมันมันเหมือนกับ มันจบแล้วมันสิ้นสุดแล้วเรามองเห็นชาวมีนบางคน มีคู่เป็นอยู่ทางไกลด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณเองหรือเปล่าที่ว่าเป็นอยู่ไกลนะ เครียดมากด้วยค่ะคิดมากด้วยไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีตอนนี้ในเรื่องของสภาวะความรัก เขาบอกคุณมาแบบนี้นะ เพราะว่าคุณคิดว่าเขาก็คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณที่คุณเคยพบเจอมานะคะคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องมาศึกษาดูใจไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทัศนคติกันใหม่นะคะคือคุณเคยเจอคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่า มันใช่เลยในสำหรับสำหรับชีวิตของคุณอะแล้วมัน มันไปต่อไม่ได้มันก็เลยทำให้ความความรู้สึกของคุณตอนนี้คือคุณวิตกกังวลคุณคิดถึงเขา คิดถึงจริงๆค่ะคุณรู้ขณะที่ว่าโอกาสมันไม่มีอ่ะคุณก็ยังคงคิดถึงอ่ะปรารถนาที่ว่า ใจคุณหวังอ่ะนะคะหวังว่า อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเขาแต่มันสิ้นสุดแล้วอะค่ะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเครียดนะคะ นี่คืออารมณ์ของชาวโสดค่ะ แต่เราเห็นว่าว้าวโอเค ขึ้นมาสองรอบละแต่เราเห็นว่าชาวมีนคะช่วงเวลานี้สำหรับชาวโสดเราเชื่อเหลือเกินว่า งานของคุณกำลังเป็นไปในทิศทางที่ว่าดีกำลังดีถ้าใครบอกว่ายังไม่ดีเราเชื่อว่างานเดี๋ยวคุณจะดีนะคะของชาวมีน บางคนแบบว่าได้อย่างเสียอย่าง งานกำลังดีแต่ความรักแย่มากๆอะไรอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยดูยากสักนิดนึง โอเคครั้งหนึ่งอ่ะ เขาตอบมาให้คุณแล้วค่ะว่าครั้งหนึ่งอ่ะเขาก็คือ เหมือนกับของขวัญของมีค่าชิ้นหนึ่งของขวัญของมีค่าสำหรับหัวใจของคุณทำให้ตัวคุณลืมเขายากนะคะและคุณก็ปิดกั้นหัวใจของตัวเองด้วยถ้าคุณจะเปิดยอมรับใครใหม่เนี่ยเราเชื่อเหลือเกินเราเชื่อเหลือเกินว่าคุณปิดกั้นหัวใจตัวเองนะแต่เราก็ยังมองเห็นว่าคุณก็มีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะเขาบอกว่าจะเป็นคนที่หนึ่งนะอาจจะเป็นคุณจะอาจจะได้เจอพบคู่ครองที่ดีด้วยนะคะคู่ครองที่ perfect ด้วยตรงนี้ แล้วเราก็เห็นว่าชาวมีนบางคนบางห้วงบางอารมณ์อะใจคุณก็บอกว่า เหมือนกับว่าใจคุณก็ เสียอกเสียใจยังคิดถึงเรื่องราวในอดีตแต่อีกใจหนึ่งคุณก็เหมือนกับว่าคุณพึมพำกับตัวเองค่ะว่าถ้าฉันจะมีความรักฉันก็ขอฉันก็อยากพบรักจริงๆแต่ฉันขอให้พบรักที่มันสมบูรณ์ได้ไหมพบรักที่สองคนรักกันด้วยใจจริงแล้วแล้วก็เดินเคียงข้างไปด้วยกันตลอดไปได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ว้าว เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวคุณเองอ่ะคุณต้องรู้สักวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะมันเหมือนกับว่าภาระที่คุณแบกไว้อ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องแบกมันเหมือนกับว่าคุณแบกด้วยที่ว่า ไม่มีใครมาบังคับคุณนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับยอมอ่ะ ยอมยอมเจ็บปวดยอมเสียใจอยู่ณปัจจุบันนี้แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่คุณหลุดพ้นจากห้วงเวลาหรือหลุดพ้นจากห้วง ความรู้สึกนึกคิดตรงนี้ได้เขาบอกว่าคุณจะค้นพบความสุขนะคะเขาบอกความสุขอยู่ที่คุณลงคุณทำเองคุณเลือกเอง ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวมาดูสิคะ ว้าว โอเคค่ะเขาบอกว่าความหวังของคุณจริงๆแล้วคุณก็อยากจะค้นพบความสุขแหละเพียงแต่ว่า หัวใจของคุณอะหรือความรู้สึกนึกคิดของคุณอะยังวนอยู่กับที่เดิมยังอยู่จุดเดิมอยู่เลยมันก็เลยยังไม่ค้นพบความสุขสักทีแล้วตรงนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่บอกว่ามันเหนื่อยไหมเขาถามคุณว่าคุณเหนื่อยมากพอหรือยังคะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องตรงนี้มันเหนื่อยมากพอแล้วนะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดว่ามันเหนื่อยมากพอมากเกินไปแล้วเขาให้คุณหลุดพ้นนะคะเพราะว่าถ้าคุณหลุดพ้นเมื่อไหร่เขาบอกว่าความสุขอะค่ะเขารอคุณอยู่แล้วความสุขความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ รอคุณนะคะอย่างน้อยๆ เรามองเห็นเรื่องงานเรื่องเงิน อย่างน้อยๆเรามองเห็นเรื่องงานเรื่องเงินแล้วอีกทั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนึ่งเดี๋ยวคุณจะค้นพบว่าตัวคุณน่ะมีคุณค่ามากเพียงพอที่จะไม่ไปเสียใจตรงนี้ที่จะไม่ไปยึดติดเรื่องราวเก่าๆที่ว่า บั่นทอนสภาพหัวใจของคุณนะคะ อ่าเร็วๆนี้ค่ะนะคะเขาบอกว่าเร็วๆนี้ถ้าคุณหลุดพ้นได้ อะไรอะไรก็จะตามมาหาคุณเองและคุณก็จะมองเห็นคุณค่าตัวตนเขาบอกว่าให้คุณมองเห็นค่าของคุณมองเห็นของหัวใจของคุณนะคะ ว่าถ้าคุณตราบใดที่คุณมองเห็นหัวใจคุณมีค่ามากมาก มากแล้วเท่าไหร่เนี่ยความสุขเขาก็จะบังเกิดกับคุณเองนี่คือเรื่องราวชาวโสดของชาวมีนนะโอเคนะคะคลิปนี้ของชาวมีนก็ ขอให้ชาวมีนหลุดพ้นความทุกข์นะคะขอให้คิดว่าเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็บอกคุณนะคะว่าคุณจะมีโอกาสนะเจอคู่ที่ดีด้วย แต่คุณต้องหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นจากสภาวะที่คุณยังยังคิดถึงเรามองว่าบางคนยังจมจมปลักอยู่กับกับเรื่องราวในอดีตด้วยซ้ำไปนะคะอ่าหลุดพ้นเมื่อไหร่เขาบอกว่า ความสุขมาหาคุณอยู่แล้วนะคะความสุขที่หนึ่งเป็นความสุขที่คู่ควรด้วย โอเคนะคลิปนี้ของชาวมีนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ